สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ รายการ หนึ่ง วัน หนึ่ง เคล็ดลับกับผม มิสเตอร์ พี เค นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนนะครับรีเลย์ไดสตาร์ทนะครับของเจ้า Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ Gr นะครับ วันนี้ผมสั่งซื้อนะครับตัวนี้มานะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กนะครับอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่ามันสามารถแปลงเข้าหากันได้นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าปลั๊กแบบนี้นะครับสามารถตัดหัวแล้วก็เสียบต่อเข้ากับแจ็คตัวเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ครับโอเคครับอันดับแรกนะครับให้เราตัดหัวปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งนะครับหัวปลั๊กตัวนี้นะครับก็จะมีสายสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ทีนี้นะครับตัวเก่าที่เราเคยใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหัวปลั๊กแบบเสียบนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตัดออกนะครับ แล้วก็เอาตัวเก่าที่เป็นตัวเดิมที่เป็นหัวปลั๊กนะครับ มาทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยใช้สีเหลืองก็ต่อเข้ากับสีเหลือง สีเขียวก็ต่อเข้ากับสีเขียวนะครับ นี่ครับเวลาปอกสายไฟนะครับ ก็พยายามปอกอย่าให้มันเข้าไปลึกนะครับ เพราะว่าสายไฟทองแดงนะครับ ข้างในมันจะขาดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราปอกอะไรเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะเอาสองเส้นนะครับ ที่เราทำการเชื่อมต่อแต่ละสีเนี่ยนะครับ มาทำการเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ สีเขียวก็ใส่กับสีเขียว สีเหลืองก็ใส่กับสีเหลืองนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราก็เอาไปเสียบกับตัวปลั๊กตัวเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เอาตัวขั้วลบนะครับของฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ขั้วบวกฝั่งขวานะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับ เปลี่ยนตัวรีเลย์สตาร์ทนะครับ หรือว่ารีเลย์สตาร์ทเนี่ยนะครับ แทนตัวเก่าแล้วนะครับ ก็คือเราจะมาทำการทดสอบดูว่าจากตัวเก่าที่เรากดตัวสตาร์ทมือแล้วไม่มีเสียงอะไรนะครับ แต่ทีนี้นะครับเมื่อเราใส่ตัวนี้แล้วนะครับ จะมีเสียงไหมแล้วก็เครื่องจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ส่วนในเรื่องของสายไฟพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทำเองนะครับ ก็อย่าลืมเทปพันสายไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมทำให้ทุกท่านดูก่อนเนาะ โอเค อ่าโอเคนะครับ เครื่องติดแล้ว อ่าโอเคนะครับ แต่ว่าตัวที่เราได้ดำเนินการเปลี่ยนนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เปลี่ยนถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราสันนิษฐานว่าถ้าในกรณีที่รถมันไม่มี การตอบสนองนะครับ นิ่งเลย นะครับ นี่นิ่งเลย ไม่รู้จะมีหนึ่งตัวไดสตาร์ทรีเลย์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไม่พอ แต่ว่าทีนี้แบตเตอรี่เราชาร์จไว้นะครับ มีเครื่องชาร์จนะครับ แบต สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้รถมีกระแสไฟแล้ว นะครับ เราก็จะมาไล่ด ที่ตัว ไดสตาร์ทนะครับหรือว่าตัวรีเลย์ไดสตาร์ทนะครับก็ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือวันนี้ผมพาทุกท่านมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของรถรุ่นนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ลองลองเปลี่ยนนี้ดูนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ก็แค่ดึงออกมาแล้วก็ถอด ถอดสายแล้วก็ทำการหมุนน็อตออกสองตัวขั้วบวกขั้วลบออกแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการนะครับ ถอดทุกอย่างออกแล้วก็เก็บเข้าที่เดิม แล้วก็ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการ หนึ่ง วัน หนึ่ง เคล็ดลับกับผมมิสเตอร์พีเคนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนรีเลย์ไดสตาร์ทรถ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ Gr ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ